2 กิโล900นะพี่น้อง
กุ้ง2 กิโล 900 บาทไทยแม่นบ่
900 บาทไทย
เห็นปะ มาแล้วครับมาแล้วบ่าวก๊อต Esan channal ครับผมพี่น้องเอ้ยครับนี่คือวัตถุดิบ มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อวัตถุดิบมื้อนี้พี่น้องก็พอที่เดาได้แล้วเนาะว่ามันคืออหย่างพี่น้องครับ เนี่ยครับผมมื้อนี้ บ่าวก๊อตสิได้อหย่างให้สู่พี่น้องกินว่าติครับนี่แหละครับพี่น้องก็ที่ โหอยู่เนาะครับเนาะ มันคือ ผัดกะเพรารวมทะเลพี่น้อง ครับ มื้อนี้สาวโอสิเป็นคนลงมือเด้อพี่น้องเด้อครับผม แม่ครัวส่วนตัวบอกก่อนนี่แหละครับผมมาติดตามครับผมมาครับมาติดตามยาวๆครับ ครับสาวโอ เฮ็ดอย่างน้อ
ผัดกระเพราหมูสับทะเล อันนี้สาวอูใส่น้ำมันงาด้วยจ้ะบ่ได้ใส่น้ำมันพืช
อ๋อน้ำมันงาเนาะใส่น้ำมันงาพี่น้อง
ใส่น้ำมันงาเพื่อสุขภาพจ้ะ
ครับ อันเสียงวืนๆอยู่นี่เสียงตัวดูดนะครับเด้อพี่น้องเด้อ บอกก่อนตรวจเปิดตัวดูดครับ
บอกว่าตด
<laughs> บอกตรวจ พี่น้องครับ สาว จวดเลยเด้อสาวเอ้ยจวดเลยเด้อ ครับผม ขั้นตอนแรกเขาก็เอาพริกกระเทียมลงพี่น้องครับ บ่ยากเมนูนี่
ใส่หมูสับลงไปจ้า
หมูสับลงไปครับเขาก็สับเองเนี่ยพี่น้องนี่ ก็เลยไทยให้ตอนสับเบิ้งมันอยากไล่ <laughs> อยากไล่หรอกแต่ปนั้นก็ค่อยสับพี่น้องให้มันอยู่ห้องกัน มันเป็นตึกสูง
เพิ่งเอาผ่าอย่างมาห้อง
เอาผ้าห้องเตียงสับเอาพี่น้องเลย สับหมูเขาเริ่มสุกแล้วเขาก็เอา กุ้งลงพี่น้องกุ้ง นะครับสีสัน โอ้น้ำลายแตกคือน้ำลายเราบ่ก็ได้โอ้พี่น้องครับ ปลาหมึกเน้นๆกุ้งเน้นๆพี่น้องไอ้คนเนื้อหมูกับขาวงามหมู
รสฝาเขียว
ใส่ซอสฝาเขียว
น้ำตาล
น้ำตาลจักน้อย ละ บอกกดมักรสนี้เนี่ย
รสดี
ออกหวานไปเล่นไปเล่นนะ รสดี โอ้พี่น้องสุดยอดเลยมั้ยเนี่ย
น้ำมันหอยสาอู
โอ้น้ำมันหอยเขาเบิดเตียเสา
โอ้ยเหลือน้อยเดียวเลยบอกก่อน
โอ้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเอาล่างขวดลงก็ได้ดอกเสา พี่น้องน้ำมันหอยกัน เดี๋ยวน้อยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะค่อยไปซื้อรถไทยพี่น้อง ซื้ออยู่พุ่นนะ อาหารไทย ที่เพิ่นมาขายอยู่น้ำรถไทยพุ่นพี่น้องเอ้ย
ปลาแป้งรอย
น้ำปลาโอ้ผงชูรสใส่เลยติเถอะ
โอ้ผงชูรส
อันน่ะนั่นว่าส่วนบ่
เสาอูรักไส้ตั้งแต่ตำพริกแล้ว
เอาแม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะ
ญาติพี่น้องเห็น
ใส่อีกไหมในเปียง
โอ้หลายญาติพี่น้องเห็นเอา
ไว้พี่น้องเพิ่นบ้าน
ญาติพี่น้องท่วง
เนี่ยตัวสำคัญครับพี่น้องเอ้ยโอ้ตัวสำคัญสัน นี่คือสิ่งสำคัญถ้าไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าผัดกะเพราทะเล ทะเลรวมพี่น้องก็มีกุ้งปลาหมึกเนาะแม่นบ่ทะเลก็ได้
ใส่ตามที่มีนี่แหละพี่น้องทะเลก็ได้มีแต่กุ้งกับปลาหมึก
ครับตามที่มีพี่น้องเอ้ยเสื่อน สาวได้อย่างอีกไหมเนี่ยสาว
ทอดไข่ดาวจ้าให้มันครบสูตร
โอ้ เนาะ โอ้ไข่ดาว โอ้แสงคือโอ้แสงคักเนาะสาวเนาะ เลี่ยมตาไหม พี่น้องจะเห็นบ่เราเป็นไข่ดาว <laughs> ได้หรอกเนาะครับครับ เนี่ยพี่น้องเอ้ยตักเข่าไว้แล้ว ได้แล้วหนึ่งหน่วยแล้ว โอ้หน่วยสองพี่น้องเอ้ยครับติดตาม บ่าวก๊อตเด้อครับเด้อประมาณ3หน่วยได้แล้วพี่น้อง มากินข้าวกับบ่าวก๊อตเด้อครับเด้อ พุ่นละใกล้แล้วแล้วครับผม โอ้ยบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาเด้อครับมาเด้อพี่น้องเอ้ย ให้บ่าวก๊อตได้เอื้อนดูเด้อ บ่าวก๊อตเอื้อน3เที่ยเด้อเที่ยที่4บ่าวก๊อตกินเบิดก้อนเด้อ <laughs> เอ้ยเนาะครับ โอ้สาวบ่าวก๊อตที่กินเหลียบ่ล่ะสาว คือให้หลายแท้พี่น้อง ปาดโอ
450นะคะ450ค่ะ
้ บ่าวก๊อตให้มันให้1,000เลยนะสาว โอ้เอาสาวเอาละเอาละเอาละ
450นะคะบก
เอาละเอาละซ้ำนี่ก็บ่เหลือแล้วสาวเอ้ย โอ้กินหลายกว่านี้มันก็สิ ว้ายมันบ่แม่น มันแม่นอัน
บอกว่าซาอูมินี่ให้พร้อม
อิหยังครับ โอ้ยน้ำซุป
น้ำซุปไข่ค่ะ
พี่น้องเอ้ย บ่แม่นซุปอันบักมี่บ่แม่นซุปบักเขียตัวเนี่ย
ไข่น้ำ ไข่น้ำ
ซุปหมายถึงน้ำต้มซุปไข่น้ำ พี่น้องเอ้ยโอ้โหครับ ถามมาครับมากินข้าวกับบ่าวก๊อตเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อข้าวสวย กับผัดกะเพรา หมูปลาหมึก กุ้งโอ้ยพี่น้องไข่ดาว3หน่วยคือเก่า แต่ว่าไข่หน่วยนี้นี่ติมันบ่เป็นดาวให้พี่น้องเอ้ย <laughs> มันเป็นอุกกาบาต <laughs> โอ้ยเอาครับเอามากินครับบัดนี้ สวัสดีครับบ่าวก๊อต Esan channal ครับผม เป็นไดเนาะพี่น้อง FC ทางบ้านสุผู้สุคนครับ ได้หยังกินข้าวแลงเนาะมาเด้อครับเด้ออาจสิเป็นข้าวแลงข้าวเที่ยง ข้าวเช้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อครับเมนูนี้ เมนูนี้มีชื่อว่าผัดกะเพรารวม ทะเลพี่น้องเอ้ยก็มีหมูสับเนาะมีปลาหมึกกับกุ้งครับกับไข่ดาว3หน่วยคือเก่าครับ มันได้ดาว2หน่วยเนาะพี่น้องเนาะหน่วยนึงมันบ่แม่นดาวครับมันมุน <laughs> พี่น้องครับ ครับบ่เป็นหยัง บ่าวก๊อตกินได้ก็พี่น้องครับแซ่บมื้อเนี่ยยังบ่ทันกินว่าแซ่บว่าติบ่าวก๊อตซิมแล้วสาวอูให้ซิมแล้วครับแซ่บอันนี้กับน้ำซุปครับผม นี่น้ำซุปถ้วยน้อย มากินข้าวกับบ่าวก๊อตนะครับเด้อ FC สุผู้สุคนครับลุงป้าน้าอา พี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคนครับ ทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวกับบ่าวก๊อตครับผม เฮ็ดงานเฮ็ดการก็ให้ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อครับคันใส่เคียงจากเคียงหยังก็ให้ระมัดระวัง แล้วก็เฮ็ดหยังก็ให้อยู่รอดปลอดภัยสุผู้สุคนครับมามื้อนี้บ่มีหยังหลายครับมากินข้าวกับบ่าวก๊อตครับผม มาเอากลับมากินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเดี๋ยวซิมเบิ่งน้ำซุปเบิ่งก่อนนะเป็นไดนะพี่น้องเอ้ย น้ำซุปก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกครับปลาหมึกตอนนี้ไงพี่น้องเอ้ย นะครับ หมูสับ พี่น้องเอ้ยพบกับบ่าวก๊อตหัวกูดเถอะครับ คันเปิดขึ้นคันบ่ได้หยิบมดหันบ่แม่นบ่าวก๊อตเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวก๊อตของแท้นี่ต้องหยิบมดครับตาหยิบมด พูดแล้ว <laughs> นะครับ บักแตงพี่น้อง คือเราครับ ได้กินของแซ่บๆ ฝีมือของ สาวอูครับพี่น้องครับ แม่ครัวส่วนตัวของบ่าวก๊อตนี่แหละครับผม แซ่บเด้อพี่น้องครับ สาวอูนี่เฮ็ดแนวกินแซ่บพี่น้องครับเบิ่งหุ่นบ่าวก๊อตก็ฮู้ครับ เอาหุ่นการันตีเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับคำใหญ่ๆพี่น้องเลย ครับผม ไข่ดาวพร้อมครับ กุ้งตัวใหญ่พี่น้องครับ เข้ากันครับพี่น้องเลย ครับ โอ้ย บ่ทันกินข้าวกินน้ำมาเด้อครับเด้อ แต่ว่ากันนั่นน่ะก็เบิ่งคลิปนี้เราจงค่อยเฮ็ดอยู่ให้กินครับพี่น้องครับ มาเบิ่งบ่าวก๊อตซะก่อนพี่น้อง อยากหลายๆยังเฮ็ดกินครับ โอ้ ปลาหมึกตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ตัดอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย หั่นงามๆพี่น้องเอ้ย พุ้น ตอนปลาหมึกอะ กุ้งก็ตัวใหญ่ เฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกินเด้อครับเนี่ยพี่น้องเอ้ย ท่านผู้ปกครองสู่ผู้สู่คน เฮ็ดสู่คนที่คุณรักกิน ครับ นั่งกินข้าวนำกัน โอ้ มีความสุขครับผม แต่บ่าวก๊อตนั่งกินผู้เดียวครับเนี่ย สาวโอ้ลอยไปกินผู้เดียวแล้วครับผม จานบักใหญ่พี่น้องเอ้ย บ่ปากบ่เว้า บ่อยาก บ่กล้ามานั่งกินนำบ่าวก๊อตดอก บ่าวก๊อตฮ้ายตั๊ว มาหยาดตอนกุ้งตอนปลาหมึกบ่าวก๊อตเนาะ <laughs> บ่ได้เด้ กินถ้วยไผถ้วยมันพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็เม้นกันเข้ามาครับ เม้นกันมาว่าจั่งใดวะติ อยากให้สาวโอมานั่งกินนำบ่ อยากเฮ็ดเมนูหยังสู่พี่น้องกิน พี่น้องเม้นเข้ามาครับผม อยากเห็นบ่าวก๊อตกินเมนูหยัง ก็เม้นเข้ามาพี่น้อง แต่ว่าอันเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอันเป็นแพงๆ ก็ โอ้ย คือว่าเนาะพี่น้องเนาะ คำว่าแพงๆ เนาะ <laughs> โอ้ แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นเด้อเนาะพี่น้อง แซ่บคือบ่าวก๊อต แซ่บบ่เนาะ บ่าวก๊อตกะบ่แม่นคนฮ่างคนมีหยังดอกพี่น้องครับผม ก็มาสู้ชีวิตคือกันครับผม สู้ชีวิตหาอยู่หากินคือพี่น้องล่ะครับผม เลี้ยงครอบครัว หาเงินส่งลูกส่งแม่ครับผม ส่งทางบ้าน ส่วนจะได้เงินแต่ละบาทพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็คือสิฮู้เนาะ การทำงานนี่ โอ้ ครับ ยากง่ายต่างกัน ต่างหม่องพี่น้อง โอ้ย เอี่ยมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องได้ยินบ่เนาะ บ่ยินดอกเนาะ <laughs> ว่าตักยากแท้ โอ้ ซดคำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเว้านำดอกเด้อ ครับ เว้าหลายย้านพี่น้องเบื่อว่ะ ย้านพี่น้อง FC เบื่อว่า โอ้ย อย่าเว้าหลาย บ่าวก๊อตครับ สิว่า แซ่บพี่น้องครับ ครับ กุ้งตัวใหญ่เลยพี่น้องครับครับ เนื้อฉ่ำๆเลยพี่น้องครับ เข้ากันดีครับผม หนวดปลาหมึกเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นหนวดคนเด้อ FC ท่านใดอันนั้นรอชม การกินข้าวเหนียวอย่าเพิ่งกันนั่นเด้อพี่น้องเด้ออย่าเฝ้านายเด้อมื้อนี้บ่าวก๊อตกินข้าวเจ้าครับผม กินข้าวเจ้าเด้อมื้อนี้เด้อ ครับ บ่มีหยังดอกพี่น้องครับข้าวเหนียวเบิดอันเบิดถังแล้วพี่น้อง <laughs> ข้าวเหนียวเบิดถังแล้วครับเดี๋ยวให้บ่าวก๊อตไปซื้อครับ แซ่บครับพี่น้องแซ่บครับ กลมกล่อมเลยพี่น้องเอ้ย เออพี่น้องเอ้ยสิกินเบิดบ่นี่แม่ฮะ เอ้เอิ้นสาวโอมากินน้ำกันนะ สาวโอกินบ่
อยากหัวคันบ่เบิดอ่ะ
<laughs> พี่น้องเอ้ย
ย่านแต่บ่พอ
โอ้ไข่ยางบักตุ่มตัวเนี่ย โอ้ ของมากแล้วเนี่ย พี่น้องเอ้ย ไข่ดาวบ่สุกไหมพี่น้อง เป็นนั่นยุ่นแม่หูแซ่บครับเนี่ย เนี่ยพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่ก็ขอเขาอีกไม่อย่างน้อยเด้อพี่น้องเนาะ ครับแป๊บนึงรอแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวบ่ก็มาครับผมเดี๋ยวบ่ก็ขอตักเขากันเด้อ
ว่าแล้วตัวพี่น้องที่บ่พอ
โอ้ยพี่น้องครับ ครับผมเนี่ยพี่น้องครับผมหน่อยเดียวพี่น้องเนี่ย ไม่หรอกครับ นั่นน่ะดิพี่น้องมากดกับมาแล้วตัว พี่น้องเอ้ย โอ้ บัดสีเดียวมันคือฮ้อนเท่นเอาไปเลยพี่น้องเอ้ยเข้าสวย แม่นบ่เนาะบัดเนี่ยพี่น้องเอ้ย จังซี่นี่มันต้องใส่พริกไทยอย่างน้อยเนาะพี่น้องเนาะ สั่นแล้ว บ่าวก๊อตอะ พี่น้องมันมาเบิ่งให้จบแล้วพี่น้องเด้อ บัดสุดท้ายนี่โอ้ยคักพี่น้องเอ้ย นี่บัตรสุดท้ายนี่บัตรพี่น้องสิได้เห็น ว่ามัวหัวม้วนนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยบัตรเอา คักบัตรน่ะ ของห้อยๆพี่น้องเอ้ย บักแตงกระเบิดแล้วพี่น้อง พวกนี้มีบักแตงเอาไหมบักก่อนเด้อ อากาศเริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ทั้งผักทั้งมีแพงพี่น้อง เดี๋ยวกุ้งตอนนี้ไว้กินสุดท้ายพี่น้องเอ้ย บ่สิเผ็ดมาเผ็ดช่วงสุดท้ายพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ทีเด็ดเลยพี่น้อง สุดยอดครับ เมนูนี้พี่น้องเอ้ย เป็นอีกเมนูหนึ่ง โอ้ ที่บ่าวก๊อตนี่มักคือกันครับพี่น้องครับ มักเบิดสู่อย่างแหละเนาะบ่าวก๊อตปัจจุบันครับ ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็พากินข้าวกินน้ำคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไดพี่น้องครับ อิ่มหนำสำราญบ่เนาะครับเนาะ บ่าวก๊อตก็ โอ้ ภูมิใจครับพี่น้องครับ ได้กินข้าวกินน้ำ <laughs> บ่แม่น ภูมิใจครับพี่น้อง พี่น้องยังติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวก๊อตอยู่ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ โอ้ ปลื้มใจหลายพี่น้องเอ้ย ครับ ตั้งใจเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เพื่อให้ผลงานได้ออกมาดีครับ ครับ จังไหนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวก๊อต Esan channal ครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวก๊อตกับสาวโอด้วยเด้อครับเด้อ ครับ ให้ได้มีกำลังใจสู้ต่อไป ก็สิมีคลิปหน้าครับผม โอ้ย คำข่าวฟง <laughs> ครับ ก็บ่มีอะไรครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ รอชมคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ ครับผม